สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ของเราชาวยูทูบ ตอนนี้กำลังยกบาตรพี่น้อง จังหันเฮียนเนาะ เมื่อวานเป็นงานขาวดำ เพิ่นส่งสการแล้ว ทีนี้ก็หงายพาข้าว สวยมากก็ลงไปปล่อยธง ไปดูเขาธาตุเลยเนาะ จังแล้ว ลูกหลานก็บ่ได้ แม่น ลูกหลานบ่ได้อัน เรื่องเลิกงานหลายเทื่อเนาะ ยายเทื่อเขาสิลาได้เนาะ
เบิ่งอีหนูมันแล่นหน้าแล่นหลัง
หลานชายก็คักอยู่ ไคอยู่ ได้เมียก็จบอยู่ พี่น้องมาร่วมบุญ นั่นมันกองแจกข้าวเนาะ เขาเอิ้นว่าเอาบุญเข้าธาตุ แต่เก่าเพิ่นสิถ่า 3 เดือน อันนี้ก็เลยบ่ถ่า 3 เดือน อาหารเรียบร้อยแล้วเด้ พู้นแล้ว กำลังพู้น อยู่ไกลคักติ อยู่ไกลคัก
พู้นแล้วมันจังสำบาย เออ
แล้วยายเสียง บ่ไปยกพาข้าว ไปแม่ ไป ไป ไปยกพาข้าว ขาฮับอยู่นี่ก็ได้ ตัวผู้หนึ่งถอดอยู่ เพราะว่าจุ่มนั่นมันนั่น ฮับเนี่ย เอาไปเลยเพิ่นว่า บ่ทันได้เข้าใจ บ่ทันได้เข้าใจเด้อนี่ ยังงง หนหน้าหนหลัง ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ ได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้องเอ้ย คนภายในบ้าน บ้านเฮาซอยเหลือกันดี
มันบ่สองอันมันหลายเนาะ
มือ สองมันก็ไกลอยู่คนละหม่องอยู่แล้ว เนาะยาย มันสองมันก็ไกลคนละหม่องอยู่แม่นมื้อนี้เขาก็บ่ได้มาเนาะ แม่นบ่สองก็ได้มันบ่แม่นผู้สิมา
แต่พี่จะนอก
นี่ก็โพดแล้วนี่เมื่อวานนี่ก็คักอยู่ พี่น้องหลาย
วันก็หลาย อีหวยว่าเซ็น300แต่คนมาซอย เซ็นเป็น 300
แม่ของผู้เป็นแม่ก็บ่มา เจ้าผู้เป็นแม่เขาก็บ่มา
เขาว่าลูกมาแล้ว
เจ้าเป็นแม่บักแหล่
แม่นอยู่ เขาว่าลูกมาแล้วเขาบ่มาหลาย
อย่าคิดจั่งซั้น
เนาะอีหลีเด้อยาย
เจ้าแม่บักแหล่คักคักเลย
แม่นอีหลี
คนถามยาวยาว
นี่คือแม่ยายลำนี่เว้าก็ถูก
ต้องมานั่ง เป็น บ่เฮ็ดงานก็มานั่งให้คนเห็นหน้าแม่บักแหล่
บ่ได้มาล่ะก็ว่าลูกมาแล้ว
แม่น บ่อย่าว่าจั่งซั้นหาหน้า คันอันนี้กันเนาะคันผู้อื่นไกลบ่ว่าดอกเนาะ
บ่คันแม่นผู้อื่นบ่ว่าดอก
เพิ่นว่าทั้งอีแหล่ทั้งอีหนุ่ยมาพร้อมกันเบิดแล้วก็บ่มา กูก็ขึ้นไปบ่มาแม่
เออคิดใหม่เด้อบัดนี้ มาโลดมานั่งซื่อๆนี่
เออมานั่งซื่อ
ให้หมู่เห็นหน้า
คือจั่งข้อยก็เป็นแม่เขาอีจ๋าอีลาแม่เขาอีแหมวอีนี่ก็ยังแต่ข้อยกับยายใบ ยายใบก็ไปบ่ได้
นั่นล่ะตอนงานนั่นก็คิดพ้ออยู่ แล้วไปบ่ได้ล่ะติ
ไม่ได้อยู่เดี๋ยวนี้เราไค
เออ
แต่ว่างานเขาบ่บอกเพิ่นเพิ่นก็เครียด
อ้าว เออ
เขาบ่บอกว่าสิบวชหลาน
ได้
บาดอีเส็งมาถามกูมื้อแล้วแล้ว
ข้อยละคิดอยู่
สิให้อันบอดไปสมมาเพิ่นบอกว่ามันสายแล้วล่ะสมเพิ่นก็บ่อันนั้นดอกกูบ่บอกเพิ่นแต่ทีแรก
บ่สมก็สมโลด ข้อยก็คิดอยู่ข้อยคิดพ้อว่าเพิ่นต้องนั่งอยู่หั้น
เมีย
ข้อยบ่เห็นเพิ่นข้อยก็คิดว่าอยู่เพราะว่าเพิ่นไปบ่ได้
อยู่เรือนเพิ่นว่ามาบอกกูเขาบ่ได้ไปตักสม
นั่นแหล้วแม่นความเลาเด้อบัดนี้ โอ้แล้วล่ะบัดนี้
เออก็หั้นแล้วแล้วแล้วไปแล้วล่ะ
โอ้ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆของเราชาวยูทูบจ้า
เพิ่นว่ามันมาเบิดซุ